โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีชาว Free Fire และ Blox Fruits กันด้วยนะครับวันนี้พี่อยู่ในร้านฟรี ID Zone อีกเช่นเคยนะครับน้องๆก็วันนี้นะพี่ก็จะมาสอนตั้งแต่สมัครเลยครับเห็นน้องๆหลายคนครับมาสอนพี่ว่าเฮ้ยมาบอกว่าพี่ครับสมัครยังไงสมัครไม่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับมาวันนี้พี่จะสมัครให้ดูเลยแล้วกัน ขออนุญาตใช้ชื่อเก่าเลยแล้วกันนะครับเปลี่ยนตัวท้ายเอานะครับเราก็ใส่ชื่อภาษาอังกฤษตัวใหญ่สัก3ตัวก็ได้ครับแบบสไตล์พี่เลยครับแล้วก็ใส่ตัวเลขสัก3ตัวนะครับรหัสผ่านก็ตั้งอะไรก็ได้นะครับ6ตัวล่างกับบนเหมือนกันนะครับมา พี่ขออนุญาตตั้งก่อนนะครับ ตั้งอะไรก็ได้นะครับล่างกับบนเอาให้เหมือนกันนะครับ มาแล้วก็กดชั้นไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็สมัครได้เลย โอเคครับวิธีการสมัครก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับวิธีการสมัครครับก็ถือว่ามาสอนวิธีการสมัครด้วยแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรเนี่ย กิจกรรมแจกหนักแจกโค้ด50 ถึง 1,000 เครดิตยังไม่พอถ้ารับโค้ดแล้วเจอคำว่าโชคดีติดต่อแอดมินทางเพจแล้วรับ100วอลทันทีว้าวเฮ้ยทุกคน เฮ้ย เราโชคดีนะมาเจอนะไม่รู้ยังใช้ได้อยู่ป่ะนะขออนุญาตคัดลอกเลยแล้วกันนะอันนี้ก็ไม่รู้กันนะว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่า มาเดี๋ยวพาไปแลกโค้ดเลยด้วยกันนะตอนนี้ไม่อยากได้โค้ดแล้วตอนนี้อยากเจอคำว่าโชคดีนะครับก็ทุกคนกดเข้าไปที่ว่าเติมเงินนะครับแล้วก็กรอกโค้ดจากทางร้านค้านะ ขอให้ขึ้นโชคดี ขอให้ขึ้นโชคดีเดี๋ยวพี่จะขึ้นโค้ดตัวใหญ่ๆให้แล้วกันนะครับถ้าใครแบบมองชัดหรือมองไม่เห็นก็ไปดูหน้าเว็บกันเองกันเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ร้านให้ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับไปดูกันเองแล้วกันนะครับดูกันนะมีศูนย์เครดิตนะแต่ตอนนี้ไม่อยากได้เครดิตแล้วตอนนี้อยากได้100วอลมากกว่า <laughs> พูดง่ายหิวตังค์มาแลกโค้ดเลย ว้าวรับรางวัลสำเร็จ <laughs> รับรางวัลสำเร็จนะแต่ไม่เจอคำว่าโชคดีแม่พลาดเลย <laughs> โอ้อยากได้แบบเจอคำว่าโชคดีอ่ะอยากได้100วอลอ่ะทำไมไม่ได้อ่ะได้เท่าไหร่เครดิตวันเนี้ย ได้64เครดิตนะครับส่วนน้องๆได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะครับ วันนี้ฟรี ID Zone เขาแจกหนักเหมือนกันนะดู นี่ กิจกรรมแจกหนักนะกิจกรรมแจกหนักจากร้านฟรี ID Zone นะก็เหมือนพี่มาบอกข่าวดีให้น้องๆด้วยนะครับโอเค และโค้ดได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะส่วนใครที่มองโค้ดไม่เห็นนะครับมองเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ร้านเอาไว้ให้ ใต้คลิปแล้วกันนะครับแล้วก็ในคอมเมนต์เนาะก็ไปเข้าดูกันเอาเองแล้วกันนะครับดูตรงคำว่าประกาศนะทุกคนถ้าใครเข้าไปดูนะครับก็เข้าไปดูตรงคำว่าประกาศนะเขาจะเขียนรหัสโค้ดอยู่นี่นะ นี่เดี๋ยวให้ดูตัวชัดเลย นี่อ่ะ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าโค้ดใหม่มาแล้วงับนอนๆนี่รหัสโค้ดประมาณนี้นะครับโอเค ดูซิว่าเขาอัปเดตอะไรมั่งขออนุญาตเข้าที่ Free Fire กันเลยนะ Free Fire ก็รู้สึกว่าไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะทุกคน สินค้าก็มีอยู่นะครับสินค้ายังมีอยู่นะแต่พี่ไม่ได้ซื้อพวกนี้หรอกพี่แบบชอบแบบ วงล้ออะไรเงี้ย ดู Roblox นี่ Roblox ไม่ได้ทำนานแล้วนะเขายังไม่ได้อัปเดตนะเลยไม่รู้จะทำอะไรนะคิดคอนเทนต์มันตันๆนะครับ Roblox นะหรือว่า Blox Fruits นั่นแหละ <laughs> คอนเทนต์มันตันๆนะก็เลยลองหันมาทำ Free Fire ดูมันก็โอเคนะมันก็พอไปได้นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเต็มร้อยอะไรขนาดนั้นนะ Free Fire นะครับก็กำลังหัดเรียนรู้อยู่ประมาณนี้นะก็เหมือนก็มีเหมือนเดิมนะครับเขาก็ไม่ได้อัปเดตแล้วใครสนใจไหนอยากได้แล้วก็ไปหาดูกันเอาเองแล้วกันนะ ดูเองกันวันนี้ขอไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเก่าจะมาแลกโค้ด แล้วก็กลับมาแจก ID นั่นแหละ <laughs> วันนี้ก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องเติมเครดิตแล้วนะเพราะว่าพี่จำได้ว่า มันมีวงล้อเว้ย กดเข้าไปที่ร้านค้านะสุ่มของเนี่ย มันมีวงล้อเนี่ยสุ่มแบบไม่มีเกลือเว้ยเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะ69เฮ้ยก็ต้องเติมเครดิตเพิ่มสิเนี่ยได้64 บาท หรือจะซื้อ Roblox เด ตั้งใจจะมาสุ่มวงล้อแจกแล้วนะต้องไปเติมเงินเพิ่มอีก <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เติมเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่เนี่ยคิดก่อน คิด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 มี64ต้องไปเติมเงินเพิ่มอีก10เครดิตอ่ะมันเติม5เครดิตไม่ได้ทุกคนไม่เป็นไรนะครับก็วันนี้กะว่าจะมาแบบสุ่มไอดีแจกให้คนดูโดยเฉพาะเลยแหละ นะครับก็วิธีเติมเงินนะก็กดที่หน้าเติมเงินครับแล้วก็ซองอังเปาก็เติมวิธีแบบซองเปา แต่รู้สึกว่าร้านนี้นะครับเขาจะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคนดูนะครับเพราะมันไม่มีขึ้นเลยไม่มีอะไรขึ้นเลยนะ งั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปลองเติมก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเสียค่าธรรมเนียมไหมเดี๋ยวพี่จะลองใส่สัก10 บาทแล้วกันนะครับว่ามันจะพอดีไหม โอเคครับพี่ขออนุญาตไปเติมเงินสักครู่ครับโอเคครับไป พี่มาทดลองการเติมเงินให้เรียบร้อยทุกคนสรุปว่าร้านนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะก็ได้เติมเครดิตเพิ่มอีก10เครดิตเป็นที่เรียบร้อยครับก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยนะเว้ยทุกคนไม่เสียเลยไม่เสียแม้แต่บาทเดียวแล้วก็10 บาทก็คือ10เต็มเลยนะครับ มาขออนุญาตสุ่มของรางวัลเลยละกันนะครับส่วนใครอยากได้อะไรนะก็ ไปหาซื้อหาดูเองแล้วกันประมาณนี้นะ เนี่ย50 บาทถ้าเกิดสมมติเราได้แค่50นะที่เขาเนี่ยแลกโค้ดได้50นะทุกคนก็สามารถไปสุ่มพวก Roblox ได้นะส่วนพวกบางอย่างมันก็ต้องเติมเพิ่มนะแต่ว่าถ้าเราแบบโชคดีได้ 1,000 นี้ก็คือแบบพูดง่ายซื้อได้ทั้งร้านนะอยากได้อะไรก็เหมือนช้อปปิ้งประมาณนี้นะครับโอเคใครได้เครดิตเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยละกันนะครับก็อย่าลืมไปแลกโค้ดกันด้วยนะโอเคมาพี่ขออนุญาตไปสุ่มวงล้อเลยกันนะส่วนใครที่หาวงล้อไม่เป็นอ่ะสมมตินี่คือโทรศัพท์นะทุกคนดูกดไปที่มุมขวานะครับแล้วเขาจะมีร้านค้านะครับถ้าใครอยากสุ่มของแบบพี่นะเรากดที่ว่าสุ่มของนะครับ เขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะโทรศัพท์ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ประมาณนี้ครับเรากดไปที่ว่าสุ่ม ID แบบไม่มีเกลือนะครับประมาณนี้ มา ขออนุญาตสุ่มฉบับคอมเลยแล้วกันนะครับมาสุ่มเลยดีกว่าดูเสียงก่อนนะเปิดเสียงดังโอ้เต็มแม็กเยอะ มาสุ่มเลย ดูซิว่าจะได้อะไรวันนี้ ได้ปักธงทีเถอะ <laughs> ได้กล่องสุ่มไม่มีเกลือครับทุกคน คุณได้รับ ID Free Fire ได้รับ ID Free Fire มาถ้าได้ ID อย่างนี้นะครับ ก็จะแจกให้เลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่า ID ดีหรือไม่ดีอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นในหน้า ID พร้อมๆกันนะครับ มาก่อนอื่นขอแจก ID ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ID Free Fire อยู่ไหนเอ่ย ประวัติทั้งหมด มาขอแจกให้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ใครได้ ID นี้ไปก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ก็แจกให้แล้วนะส่วน ID คลิปที่แล้วนะ เดี๋ยวพี่จะงัดมาแจกกันขี้เกียจรอแล้วรอไม่ไหวว่าอยากแจก <laughs> ช่องนี้มีแต่แจกกับแจกนะคนดูนะครับ ก็ ID มีประมาณนี้นะครับ ใครได้ ID ไปก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะครับนะก็แจกให้แล้วครับ ID นี้ก็พี่เหลือค้าง ID ที่แล้วเนาะเหลือค้างไว้ที่ยังไม่ได้แจกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะงัดมาแจกให้แล้วกันไม่อยากเก็บไว้ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในหน้าเกมเลยดีกว่าครับทุกคนโอเคครับไปโอเคนะครับ ตอนนี้พี่ก็ได้เข้าหน้า ID เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องก็วันนี้นะครับ ก็พี่จะให้ดูเรื่อยๆเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก็ระหว่างที่พี่รีวิวนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะเปิดเพลงให้ฟังแบบชิวๆแล้วกันนะครับโอเคพอพี่พูดไปก็ไม่รู้จะพูดเลยว่ารีวิวไม่ถูกนะครับโอเค ระหว่างนี้ก็ดูของแล้วก็ฟังเพลงไปแบบชิวๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะเลื่อนของให้ดูคร่าวๆนะครับคนไหนคิดว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกพี่ได้เลยนะครับโอเคใครได้ ID นี้ไปก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าอยากให้พี่ทำคลิปแบบนี้นะอีกนะครับก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับระหว่างนี้นะครับก็ฟังเพลงชิวๆไปละกันนะครับน้องๆโอเคไหมโอเคไหมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะมีประมาณนี้นะครับก็ดูไปแบบชิวๆนะครับคลิปยังไม่จบนะคลิปยังไม่จบนะคนดูนะแต่ว่าพี่รีวิวไม่ถูกนะครับรีวิวไม่เป็นครับก็ให้คนดูดูไปแบบเรื่อยๆยาวๆแล้วกันนะครับระหว่างนี้ก็ฟังเพลงชิวๆไปแล้วกันนะครับโอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับนี้สวัสดีครับไปละบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วนะ